จะว่าเป็นภาพน่ารักก็ได้นะ หรือว่าน่าตีนะฮะ
ยังไงอะ
เพราะว่ามีน้องหมานะฮะ มันไม่รู้ไปเดินอีท่าไหนซนนะฮะ ตกจากหลังคา
โอ
ต้กลงไปข้างกำแพงบ้านเล็กๆแบบนี้เจ้าของก็เข้าไปช่วยด้วยนะฮะ
แล้วทำยังไงอะ โอ้
ก็ติดอยู่ด้วยกันนั่นแหละฮะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์พร้อมกันนะฮะ
อ้าว <laughs> แหม
เบาเบาค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
นี่เลยฮะ
มันไปทำอีท่าไหนอะลูกเออ
ติดทั้งคนติดทั้งน้องหมาเลยครับเหตุการณ์นี้ครับไปเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ 39/168 ครับซอยประชาอุทิศ 91 กรุงเทพมหานครนะฮะจากภาพเนี่ยนะฮะเราจะเห็นครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงครับกำลังช่วยเหลือเจ้าของบ้านนะและน้องหมาครับที่ตกลงไปบริเวณข้างกำแพงบ้านนะฮะ
อื ม
ใช้เวลานี่ฮะกว่า 20 นาทีนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำทั้งคนนะฮะนำทั้งน้องหมาตัวนี้แสนซนตัวนี้นะ
ค่ะ นี่เหรอตัวนี้เหรอ
ขึ้นมาได้นะโอ้โหนี่ไม้เรียวสั่นทีเดียวนะฮะตรวจสอบเบื้องต้นครับผู้บาดเจ็บครับก็มีบาดแผลถลอกนะครับมีอาการอ่อนเพลียนะครับน้องหมาก็ไม่เป็นไรฮะก็แห่
เออ เริงร่าตามปกติเออ
ฮะเหนื่อยนิดหนึ่งนะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยปฐมพยาบาลนะครับตอนแรกเนี่ยจะนำตัวส่งโรงพยาบาลครับแต่ผู้บาดเจ็บไม่ไปนะครับ
อา
เราก็เลยไปสอบถามครับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บครับชื่อว่านายคัมภีร์วงนิคมครับก็เล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าสาเหตุเนี่ยที่ตกลงไปข้างกำแพง
ค่ะ
เพราะจะลงไปช่วยนี่เนี่ยเจ้าไนกี้โอ้โหนี่
ตัวเนี้ยเหรอ
เนี่ยดูขานี่มันเจ็บเนี่ยขากระเพกกระเพกแบบนี้นะไอ้เจ้าไนกี้เนี่ยเป็นสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้ฮะมันเล่นซนน้องเอ๋ยเล่นไปเล่นมาวิ่งไปวิ่งมาตกจากหลังคาบ้านชั้น 2สูงกว่า3
โอ้ โอ้โฮ
เมตรดูดี
ตายแล้วโชคดีนะไม่ตายเออ
นี่ความสูงฮะ ตกลงไปตรงไหนไม่ตกฮะตกลงไปในซอกข้างกำแพงเล็กๆซอกแคบๆแบบนี้ฮะ
โอ้โฮ แหม หางานให้จริง
ซึ่งนี่ฮะพี่คัมภีร์นี่ฮะก็พยายามจะลงไปช่วยฮะแต่สุดท้ายก็ตกลงไปเช่นกันนะฮะ
ๆค่ะ
ก็ติดอยู่ในทั้งสองนะฮะด้วยความที่กำแพงสูงเกือบ3 เมตรครับแถมข้างกำแพงมันก็เป็นป่ารกทึบไงไม่สามารถหาทางออกได้ครับก็เลยตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยตอนแรกตั้งใจไปช่วยหมาตัวเองตอนนี้ตัวเองต้องตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยฮะ
อืม ช่วยตัวเองด้วยเออ
จนกระทั่งน้องชายฮะก็คือนายที่คำพรได้ยินครับก็ไปติดต่อเอ้านี่มันเสียงคุ้นๆนี่เสียงพี่ชายตัวเองครับก็เลยประสานเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยฮะช่วยทั้งพี่ชายตัวเองแล้วก็ช่วยเจ้าเนี่ยน้องหมาเนี่ยตัวแสบตัวเนี่ยเอาขึ้นมาได้นะครับโอ้โห
เออ เจ้าไนกี้เนาะเออ แหม โดนไม้เรียวไปกี่ทีเนี่ยอืม
นะฮะนี่ฮะถ้าใครเลี้ยงหมาซนนะพี่ดูข่าวนี้พี่ก็เป็นห่วงเนี่ยไอ้น้องหมอนหมาบ้านน้องเอ๋ยเนี่ย
ดีนะ
น้องหมอนพันลาบราดอร์เนี่ยหมาแสนรู้ใช่ไหม
<chuckles> น้องหมอน แต่ซนไม่แพ้กันเลย
<laughs> ล่ะครับ
ดีนะไม่ขึ้นไปชั้นสองไม่งั้นน่าจะมีข่าวเอ่ยอีกหนึ่งข่าวเหมือนกัน
นี่ถ้าตกลงไปทั้งคู่เนี่ยพี่ดูทรงแล้วนะคนที่ช่วยขึ้นมาได้คือน้องหมอนนะฮะน้องเอ๋ยน่าจะติดอยู่ตรงนั้น
เออ แล้วเอยล่ะคะ
<laughs>
แหมเป็นห่วงกันเหลือเกินแต่หมาพันธุ์นี้นะขึ้นชื่อเหลือเกินเรื่องความซนเนาะ
เรื่องความสนนะฮะ